ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อพอดีจะปาดหน้าไม้ก็จะมาบอกเทคนิควิธีการปาดหน้าไม้ หรือวิธีการตีเราเตอร์โดยที่เอ่อไม่ให้ขอบแตก ขอบแตกหมายความว่าเอ่อขอบมุมอย่างเงี้ย เวลาเราเข้ายังไงถึงจะไม่ให้ไม้มันฉีก นะครับ ก็จะมีเทคนิคในการ เอ่อทำก็คือไม่ยากหรอกฮะมันมันก็เป็นเอ่อเรื่องปกติของการเข้าเข้าออกของดอก ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนเลยว่า ดอกเราเนี่ยจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะเนี่ยตามตามลูกศร ตามลูกศรตามเข็มนาฬิกาอ่าแต่เทคนิคของผมง่ายๆเลยเอ่อถ้าเป็นเราเตอร์แนวคว่ำแบบเนี้ยผมจะ เอ่อถ้าถ้าอยู่ด้านขวาให้ให้ดึงเข้าหาตัวก็คือ เวลาดอกอ่ะเอ่อเพื่อนๆจะต้องสังเกตตรงนี้นะฮะก็คือดอกมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะฮะ เวลามันกินไม้เนี่ยมันมันมันจะกินอย่างนี้ เป็นวงกลม ตามเข็มนาฬิกา เอ่อถ้าเกิดเข้าด้านขวาเนี่ยเอ่อมันมันจะกินเข้าด้านนี้ไม้ที่เหลือตรงเนี้ยมันมันจะบังเนื้อไม้ไม่ให้แตกนะฮะแต่ถ้าถ้าเรามาเข้าเอ่อเข้าเข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ก็คือดอกก็จะหมุนออกอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นึกภาพออกไหมฮะตรงนี้ก็จะฉีกออก นึกภาพไหมฮะอ่าก็ประมาณนี้วิธีการ การตีโดยที่ไม่ให้ขอบแตกเทคนิคก็ไม่ได้ยากก็คือผมผมจะใช้สูตรส่วนตัวก็คือประมาณว่า เอ่อถ้าอยู่ด้านขวาก็คือผมต้องดึงเข้า ในการปาดหน้านะฮะผมต้องดึงเข้า แต่ถ้าอยู่ด้านซ้ายอ่ะผมต้องดันออกนะครับแต่ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยผมจะดันออกเพราะว่าเอาขี้เลื่อยกันให้มันกระเด็นออกไปทางนู้น ถ้าเราดึงเข้ามาขี้เลื่อยมันก็จะวิ่งหาเรานะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ นี่นี่ถือถือถือกล้องให้แป๊บนึง ถือถือกล้องให้แป๊บนึง อ่าวิธีการตีเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะฮะตีโดยที่ไม่ให้ดอกไอ้ ขอบไม้แตก ตีหนาๆเลยฮะตีตีอย่างเงี้ยตีหนาๆเลย ผมตีประมาณห้ามิลห้าหกมิลอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมขอบจะไม่แตกเห็นไหมอ่าเทคนิคง่ายๆนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะตีให้จบ ถ้าตำแหน่งอย่างเงี้ยเราต้องดันออกไปเพราะว่าดอกมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดู อ่าผมจะต้องเอาดอกให้เลยชิ้นงานออกไปนะนะครับเนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ ตีเร็วๆก็ไม่แตกนะครับอ่า ประมาณนี้ นะ ก็คือจะตีเร็วตีช้าก็ไม่เกี่ยวครับก็คือขอบจะไม่แตก แต่ต้องเข้าออกดอกให้ถูก ถ้าเป็นสูตรง่ายๆเลยก็คือขวามือผมผมดึงเข้า แต่ถ้าอยู่ซ้ายมือผมดันออก นะครับ โอเค แต่ต้องเป็นเราเตอร์แนวแนวแนวตั้งอ่าแนวคว่ำหน้าแบบนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ถ้าหงายท้องก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ